สวัสดีครับผมเฮียหวนนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำจอ Android ครับพอดีลูกค้าถามมาครับว่าเอ่อโตโยต้าอัลติสนี่ใช้จอแบบไหนได้บ้างครับผมแนะนำมาเป็นตัวเริ่มต้นก่อนครับแรมสองครับรอมสามสิบสองนะครับสี่ core ครับตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Hinet ของค่ายดีคาครับซึ่งรับประกันให้ หนึ่ง ปีด้วยครับ หน้าตาของจอก็เป็นแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ครับจอตัวนี้ครับนี่มีโลโก้ Hinet ชัดเจนครับทั้งครบแบบนี้เลยนี่นะครับซึ่งจอตัวนี้ครับเวลาคุณซื้อไปแล้วเนี่ยเขาทำอะไรบ้างเรามาดูกันครับเริ่มต้นเลยเนี่ยเขายังสามารถเล่น ยู เอส บี ได้สองพอร์ตนะสำหรับการดูหนังของเพลงจาก ยู เอส บี นี้หนังก็ได้เพลงก็ได้โหลดแอปมาโหลดแอปมาครับโหลดโหลดมาครับว่าเป็นเพลงเป็นหนังอันนี้คือใช้ได้หมดเลย แล้วก็ข้อดีครับชุดเครื่องเสียงที่เดิมมีเนี่ยต่อได้หมดอ่าสำหรับท่านที่มีมีจอเพดานหรือมีจอหมอนเนี่ยก็ต่อได้นะเพราะมีปลั๊กให้ครบทุกปลั๊กเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับมีไมค์บลูทูธสำหรับผู้โทรศัพท์อันนี้คือชัดเจนมาก คือใช้งานได้จริงไมค์บลูทูธเนี่ยใช้งานได้จริงครับแล้วชัดมากเวลาพูดโทรศัพท์เวลาขณะขับรถเนี่ยตัวนี้เขารองรับเลยสบายๆครับนอกจากนี้ครับอันนี้คือเบื้องต้น basic ครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม เนี่ยถ้าใช้งานได้ปกติ วิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับนี่นะครับ เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม นะครับนี่นะครับนะครับวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับเขาสามารถใช้งานได้ปกติแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ เอฟ เอ็ม นะครับ นอกจาก เอฟ เอ็ม แล้วเนี่ยนะครับเนี่ยวิทยุ เอฟ เอ็ม ที่ใช้งานแล้วใช้ค่อนข้างดี เอฟ เอ็ม นะค่อนข้างดีครับนอกจากไอ เอฟ เอ็ม แล้วก็ยังมี อี คิว ให้ปรับแต่งเสียงครับมากมายครับถึงสิบระดับด้วยกันนี่ อันนี้คือเราจะปรับแนวไหนแนวแนวเสียงไหนก็ได้ป๊อปร็อกแจ๊สต่างๆปรับได้หมดเลย อันนี้คือใช้เขาใช้งานได้ดีเลยครับแล้วก็ เอฟ เอ็ม นี่การรับค่อนข้างดีครับนอกจากนี้ครับเราแชร์เน็ตจากมือถือครับใส่ Gmail ที่ Play Store ครับเขาจะมี Play Store อยู่ครับนะนี่คือเรียกว่า Play Store นะครับใส่ Gmail เข้าไปครับเราก็สามารถโหลดแอปต่างๆได้บ้างไหมจะเป็นแผนที่นำทางเนี่ยนะแผนที่นำทางนี้ได้นะแผนที่นำทางนี้ได้ครับแล้วก็ยังสามารถที่จะดู YouTube อ่า YouTube ดูได้ครับนี่ YouTube ดูได้สบายๆ YouTube ดูได้ครับแล้วก็ทีวีออนไลน์อันนี้เรามีแอปมาให้ด้วยนะแอป Cinema ครับของดูทีวีออนไลน์มีแอปมาให้ด้วยนั่นเนี่ยดูทีวีได้จริงๆครับมีช่องให้เลือกเยอะแยะมากมายครับนอกจากนี้ยังสามารถแบ่งสองหน้าจอได้ครับแบ่งสองหน้าจอได้ด้วยนะครับเรียกว่าระบบต่างๆนี่ของเขาครบมากๆเลยครับสำหรับท่านที่อ่าครับพร้อมด้วยปลั๊กตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นครับแล้วก็หน้ากากตรงรุ่นนะครับแบบนี้เลยครบเป๊ะเลยครับท่านที่ใช้รถนะครับโตโยต้าอัลติสปี สองพันเจ็ด ถึงปี สองพันสิบสอง และอยากเปลี่ยนจอดอยครับทักหาเราได้ครับจอตัวนี้ครับสุดยอดจริงๆครับ ราคาติดตั้งให้เสร็จเนี่ยเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษต้อนรับตรุษจีนต้อนรับวันวาเลนไทน์ด้วยครับช่วงนี้จัดแบบนี้เลยนะครับขอบคุณครับ